ข้าวยำไก่ทอด สูตรเด็ดร้านดัง อร่อยลงตัว ไปดูกัน ข้าวยำไก่ทอดนะคะ เราจะแบ่งวัตถุดิบออกเป็น2ส่วนค่ะ ส่วนแรกก็คือส่วนของไก่ทอดนะคะ ก็จะมีการหมักไก่นะคะ แล้วก็นำไปชุบแป้งแล้วก็ไปทอดค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นส่วนของน้ำยำที่เป็นยำรสแซ่บของเรานะคะ เดี๋ยวดูวัตถุดิบของส่วนที่เราจะหมักไก่เพื่อไปทอดกันก่อนนะคะ อย่างแรกเลยก็ใช้สะโพกไก่ค่ะ ติดหนังแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราจะหมักไก่ด้วยเครื่องปรุงของเรานะคะ ก็ได้แก่เกลือค่ะ แล้วก็มีพริกไทยนะคะ แล้วก็มีผงปรุงรสไก่ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราหมักไก่เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะนำไปชุบแป้งนะคะ แป้งที่จะใช้ในวันนี้ก็จะเป็นแป้งทอดกรอบค่ะ แล้วก็จะต้องมีน้ำเย็นนะคะ เอาไว้ผสมกับแป้ง แล้วก็ใช้ในการชุบค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือน้ำมันค่ะ น้ำมันที่ใช้ทอดขอให้เป็นน้ำมันปาล์มนะคะ เดี๋ยวส่วนนี้นะคะ เป็นส่วนที่เราจะทอดไก่นะคะสำหรับทำไก่กรอบ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นส่วนของน้ำยำนะคะ เครื่องยำที่เราใช้ทำยำไก่ทอดนะคะ ก็มีส่วนประกอบดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือมีพริกป่นนะคะ เราจะปรุงรสพริกป่นด้วยน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาค่ะ ใส่น้ำตาลนิดนึงเป็นตัวตัดรสนะคะ แล้วก็ถ้าชอบรสแซ่บนัวๆเนี่ยก็อาจจะเติมผงชูรสเพิ่มได้ค่ะ แล้วก็มีข้าวคั่วนะคะ พอได้ตัวน้ำนะคะ เราก็จะมีเครื่องที่ใช้ยำนะคะ เครื่องที่ใช้ยำวันนี้เจนก็จะมีหอมแดง อันนี้เป็นหอมแขกนะคะ เป็นแบบลูกใหญ่ ถ้าจะให้เหมือนร้านดังเนี่ยเขาก็จะนิยมใช้หอมแขกกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครชอบหอมแดงลูกเล็ก ๆ เป็นหอมแดงไทยก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นต้นหอมนะคะ ต้นหอมซอย แล้วก็มีใบสะระแหน่ค่ะ เครื่องยำมีเท่านี้เองค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเตรียมการหมักไก่กันนะคะเจินใช้สะโพกไก่ทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ ปกติเวลาเราซื้อสะโพกไก่มาเนี่ยจะมีกระดูกอยู่ตรงนี้นะคะ เจินก็ใช้มีดนะคะเลาะกระดูกออกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเหลือแต่เนื้อแบบนี้ค่ะ เราจะปรุงรสนะคะด้วยพริกไทยค่ะ ให้ใส่ครึ่งหนึ่งของสูตรนะคะ เพราะว่าอีกครึ่งเนี่ยเจินจะนำไปใส่ในแป้งที่จะใช้ชุบทอดค่ะ มีพริกไทยนะคะ แล้วก็มีเกลือค่ะ ก็ครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสไก่ค่ะ ครึ่งหนึ่งเหมือนกัน แล้วเราก็จะหมักเครื่องเทศให้เข้าไปในเนื้อไก่ค่ะ ขยำให้เข้ากันนะคะ ให้ผงปรุงรสแล้วก็เกลือนะคะ ละลายเข้ากันดีค่ะ ส่วนนี้สามารถหมักทิ้งไว้ในตู้เย็นได้นะคะ 1 คืน หรือว่าอย่างน้อยก็สัก1ชั่วโมงค่ะ หมักแล้วพักไว้ในตู้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะพักไก่ไว้ก่อนนะ ส่วนเครื่องปรุงที่เหลือนะคะ ให้นำไปใส่ในแป้งทอดกรอบนะคะ ใส่เครื่องปรุงของเรานะคะ ก็คือพริกไทยค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสไก่ค่ะ แล้วเราก็จะคลุกแป้งแห้งเนี่ยเข้าด้วยกันนะคะ ตัวแป้งก็จะมีรสชาติด้วยค่ะ เวลานำไปทอดแล้วก็จะอร่อยขึ้น วันนี้ไก่ทอดของเจินนะคะ จะทำแบบเปลือกกรอบนะคะ เป็นเกล็ดนะคะ เหมือนร้านดัง ระหว่างเราหมักไก่ไว้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเตรียมน้ำมันสำหรับทอดกันค่ะ ระหว่างการรอหมักไก่นะคะ เจินก็จะเตรียมเครื่องยำค่ะ เครื่องยำวันนี้ก็จะมีเป็นหอมแขกนะคะ ใช้หอมแขกหรือหอมแดงก็ได้ค่ะ แต่ถ้าอยากให้เหมือนร้านดังก็ใช้หอมแขกนะคะ เราจะหั่นหอมแขกก่อนค่ะ ผ่าครึ่งก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้เราหั่นแนวตั้งเป็นเส้นๆนะคะ เราก็วางพักไว้ในจานก่อนค่ะ เดี๋ยวจนจะหั่นไว้ลูกนึงนะคะ ต่อไปเครื่องอีกอย่างหนึ่งก็จะมีเป็นต้นหอมนะคะ ตรงโคนตรงนี้ค่ะ ก็ซอยละเอียดนิดนึงนะคะ เวลากินจะได้ไม่ค่อยเผ็ดค่ะ พอเริ่มมาถึงใบสีเขียวนะคะ ก็หั่นใหญ่หน่อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใบสะระแหน่ก็เด็ดเป็นยอดออกมา อันนี้ยอดใหญ่ก็จะไว้แต่งด้านบนนะคะ แล้วเดี๋ยวทีนี้นะคะ เราจะไปสู่ขั้นตอนของการทอดไก่กันละค่ะ ตอนนี้เราจะมาถึงขั้นตอนของการทอดไก่กันนะคะ ก่อนอื่นก็เทน้ำมันปาล์มลงไปค่ะ เราจะรอให้น้ำมันร้อนได้ที่ก่อนนะคะ เวลาทอดไก่ลักษณะนี้เราเรียกว่า deep fry นะคะ ก็คือต้องใช้น้ำมันเยอะนิดนึงค่ะ เพื่อให้ไก่จุ่มลงไปในน้ำนะคะ ต้องเป็นการทอดแบบน้ำมันท่วมเลยค่ะเวลาเราจะเช็คนะคะว่าน้ำมันของเราเนี่ยร้อนได้ที่ดีหรือยังนะคะ อุณหภูมิที่เหมาะในการทอดจะอยู่ที่ 170 องศาค่ะ ถ้าใครมีเทอร์โมมิเตอร์ก็ใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดเอาได้อุณหภูมิที่เป๊ะ หรือว่าเราอาจจะหาไม้เป็นตะเกียบไม้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้นะคะ แล้วเราลองจุ่มลงไปดูค่ะ อันนี้คือกรณีน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะคะ จะเห็นว่าจุ่มไม้ลงไปปุ๊บมีฟองอากาศขึ้นมาจากไม้เยอะๆแบบนี้นะคะ แปลว่าพร้อมทอดแล้วค่ะ เราจะเริ่มจากการนำไก่นะคะ ไปคลุกกับแป้งแห้งก่อนค่ะ แล้วเราจะนำไปจุ่มน้ำเย็นนะคะ จุ่มแป๊บเดียวค่ะ จุ่มแล้วขึ้นเลยค่ะ แล้วไปที่แป้งแห้งค่ะ วิธีนี้จะเป็นการสร้างเกล็ดให้กับผิวของไก่เราค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเราจะนำลงทอดค่ะ หย่อนลงไปเลยนะคะ เอาด้านหนังลงไปก่อนค่ะ หลังจากที่เราหย่อนไก่ลงไปแล้วนะคะ พยายามอย่าไปเขี่ยอย่าไปจับเขาเยอะนะคะ รอให้ผิวของเขาเซ็ตตัวก่อนนะคะ ให้กรอบแข็งก่อนแล้วเราค่อยคีบนะคะ ถ้าไม่งั้นแป้งจะหลุดง่ายค่ะ ผิวอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ เมื่อไหร่ที่ไก่ลอยขึ้นมาอยู่ที่ผิวน้ำมันเนี่ย แปลว่าใกล้สุกแล้วค่ะ ตอนนี้ไก่ของเราก็สุกแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าชิ้นไก่นะคะลอยขึ้นมาอยู่ที่ผิวของน้ำมันแบบนี้นะคะ แปลว่าข้างในเนี่ยมีน้ำในเนื้อไก่น้อยแล้วนะคะ ก็คือไก่ใกล้จะสุกแล้วค่ะ ให้ผิวของหนังไก่ตัวนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลทองสวยอีกนิดนึงค่ะ รอขอเข้มกว่านี้อีกนิดนึง จนก็จะทอดต่อไปอีกแป๊บนึงค่ะ ตอนนี้นะคะไก่ที่เราทอดไว้นะคะ สีสวยดีแล้วนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้เลยเดี๋ยวจะคีบขึ้นมาให้ดู นี่แบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้ผิวก็หนังกรอบดีแล้วนะคะ เราจะคีบไก่ขึ้นมาแล้วก็พักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะคะนำไก่ไปวางพักบนตะแกรงก่อนนะคะ ให้คลายร้อนค่ะ แล้วก็ให้สะเด็ดน้ำมันดีก่อนแล้วถึงจะนำไปยำนะคะ ถ้ายำตอนนี้เลยเนี่ยมันจะหนังไม่กรอบแล้วมันจะแฉะง่ายค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะจนพักไก่ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นไก่กันค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำน้ำยำกันค่ะ มาทำน้ำยำกันค่ะ อย่างแรกนะคะพริกป่นค่ะ แซ่บมากแซ่บน้อยตามชอบนะคะ วันนี้จนชอบกินแซ่บๆก็ใส่เยอะหน่อยค่ะ ต่อไปก็น้ำตาลทรายค่ะ ถ้าชอบนัวนะคะ ผงชูรสก็เติมตามชอบค่ะ ต่อไปนะคะมีข้าวคั่วค่ะ แล้วก็มะนาวค่ะ บีบไปเลย 3 ลูก ทีนี้เราก็จะใส่ไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ หั่นไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปคลุกเข้าด้วยกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใส่ผักนะคะที่เราเตรียมไว้ หอมแขกนะคะ แล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ ใบสะระแหน่นิดหน่อย แล้วก็คลุกเลยค่ะ เราก็คลุกให้เข้าเนื้อนะคะ นี่ ตอนนี้หน้าตาสีสันแซ่บเลยนะคะ ข้าวยำไก่ทอดวันนี้นะคะ ได้ไก่เปลือกกรอบเนื้อนุ่มนะคะ แถมข้างในก็ยังชุ่มฉ่ำด้วยค่ะ วันนี้นะคะน้ำยำของเรานะคะ สูตรแซ่บอร่อยแน่นอน ทำขายก็ได้ ทำกินเองก็ดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปวิดีโอของเรานะคะ คลิปหน้าจนจะพาทุกท่านไปทำเมนูไหนอย่าลืมติดตามกันนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเรานะคะสำหรับท่านไหนที่อยากให้เราทำเมนูอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยค่ะ